ปกติ ครับเราอยากให้ทุกคนได้ดมกลิ่นด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยว yes ลองกระทุ้งกระทุ้งมานิดนึงฮะ เอามาให้แล้วครับ หล่ำที่พี่นกหมักไว้เมื่อคืนนะครับถึงไม่ป่ะแต่สมมติมันขี้ออกมา ทุกคนครับจำ กดมาจาก อาหารเราจะชวนกันมาญาติใช้นุชในการบันทึกข้อมูลเนาะแต่นุชก็ควรต้องชิมต้องจับต้องดมต้องอะไรไปพร้อมๆกันนะครับ
ไม่แค่ไม่ให้มันโดน
ปัญญาตัดนะ
เดี๋ยวด้วย
การตรวจด้วยกระดาษลิตมัสที่ละเอียดละเอียด เราไม่ทราบว่าถ้าเราจะต้องส่งต่อ
มีตัวยิง กาแฟสุ่มลงมาค่ะประมาณ
คือสี
ใช่ค่ะแล้วก็กระดาษ
อุณหภูมิก็คืออุณหภูมิเมื่อกี้เลยค่ะ
ผลมา
เพราะว่ามันจะเป็นแบบแรงดัน ขึ้นเรื่อย
น้ำก็เลยค่อยดันอากาศเสียโอกาสในปีนั้นไปทันที ก็ยัง พอไหว
ขอด้วยขอ เฮ้ยอันนี้ได้ป่ะพี่
อุ้ย รอพี่ด้วย ได้ได้พี่ได้
ไม่ได้ละ
เพราะจริงๆบ้านที่รับเขามาคือเป็นหลัก
แต่พี่ให้มือลงได้อะ
อะไร
19.1
16ครับ
ทีมเวิร์กนวดเขาเก็บอีกคนไม่รู้น่าจะ
จะได้ไม่เน่า
น้ำหนักวัดดู
ได้ครับไม่ข้าวสี
คนก็เหนื่อย
ลองดู
ถ่ายรูป พูดที่กับพี่ไงเพื่อชีวิต สาวๆเนาะ
จริงๆอ่ะ
ไม่เหมือนเดิม
มาต้นก็ได้ โดนแล้ว
ฝันเข้าเลย
เอามีอะไรมาหลายพฤติกรรม ครับ
บางทีด้วยการสุก
ค่าที่เราวัดได้นะคะค่า บิดอยู่ที่ 17.9
ว่ากลิ่นแรงกว่าตัว ES
ก็เลยเอาไปตากแดดเพิ่ม
ตัวเชอรี่เราตักมันจะลด คือเวลาเราพูดว่า flavor ดี สวัสดีครับ ขออนุญาตสรุปกิจกรรม School Experiment วันที่ 2 นะครับ วันนี้เราตื่นแต่เช้ามาเพื่อเริ่มทำการเก็บเชอรี่นะครับ เราได้เชอรี่มาทั้งหมดโดยประมาณ 75 กิโลกรัม เพื่อเตรียมในการ process ในช่วงเย็น และก็ในวันต่อๆไปครับ วันนี้เรานอกเหนือจากการเก็บเชอรี่ก็มีการติดตามการหมักกาแฟล็อตที่ใช้ในการทดลองทั้งหมด 4 การทดลองนะครับ อาหารยังอร่อยเหมือนเดิม อากาศดี ต้นไม้ดี ป่าดี คนตลกดี ขอบคุณครับ และติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มีดูทรงมีกูคนเดียวแล้วครับ